สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 406 แล้วนะคะจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 406 กันค่ะ วันนี้หนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะคุณท่าน อย่างเช่นรายการที่1นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะ ชุดกรรมการค่ะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 19 20 21 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ 089-192-7153 ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฝากคุณท่านนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะท่าน มาเริ่มกันที่หมายเลข1กันเลยนะคะ วันนี้ค่ะหมายเลข1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะ เพื่อบูรณะถาวรนะคะท่านวัตถุนะคะ ชุดกรรมการค่ะเป็นเหรียญปี 2521 นั่นเองค่ะ คุณท่านจะได้รับนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ เหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะ แต่ละเหรียญนะคะท่านเจ้าของเดิมนะคะ เขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นของท่าน 1,200 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะท่านถือว่าโชคดีมากๆนะคะ สามเหรียญแบบนี้เลยนะคะท่าน 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เหรียญพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ สวยมากๆเลยนะท่าน นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะอยากเช่าบูชานะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน หมายเลข1วันนี้นะคะ หน้าเหรียญนะคะท่านคมชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เลี่ยมเรียบร้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะท่านสวยงามทั้ง3เหรียญค่ะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะของหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญค่ะ องค์นี้นะคะเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะแต่ในคลิปวิดีโอก็จะชัดมากๆเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ หมายเลข1นะคะชุดกรรมการของท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญพร้อมกล่องค่ะแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโฆสิตารามของท่านจังหวัดชัยนาทนะคะหน้ากล่องของท่านอักขระตัวอักษรนะคะยันค่ะชัดเจนเลยนะคะสัญลักษณ์นะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะออกให้ทำบุญงานผูกพัทธสีมานะคะและฝังลูกนิมิตค่ะปี 2521 นั่นเองค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ด้านหลังนะคะท่านหลังเหรียญเป็นหลังหนุมานด้วยนะคะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะไม่ควรพลาดค่ะชุดนี้นะคะแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นของท่าน 1,200 บาทนะคะจัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากแล้วนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเลยนะคะ หน้าเหรียญสวยของท่านหน้าเหรียญท่านคมชัดเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานด้วยค่ะท่านเหรียญปี 2521 นะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน หลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทนะคะท่านใดนะคะสายท่านนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ นี่ค่ะท่านเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ หลังหนุมานนะคะ หมายเลข2นะคะท่านแบ่งปันที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะได้พร้อมกล่องเลยนะคะชุดกรรมการนะคะ3เหรียญค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ของท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะ จังหวัดกทมนะคะปี 2521ถึง2523นะคะ เป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะคะคุณท่านรายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ นี่ของท่านใต้ฐานนะคะฝังตะกรุด1ดอกนะคะ เนื้อท่านสวยมากๆเลยน้องท่านเนื้อผงใบลานนะคะปิดตายันดวงเล็กนะคะองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทของท่านนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะคะ องค์นี้นะคะท่านใดสายหลวงปู่โตะนะคะท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะสวยสมบูรณ์เลยนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ชิมพีกทมค่ะปี 2521ถึง2523นะคะปิดตากนกข้างรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน เป็นเนื้อผงใบลานนะคะแขนท่านนะคะนิ้วมือ10นิ้วชัดนะคะท่าน กนกข้างนะคะสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่านดูเนื้อปริ้นนะคะสวยๆค่ะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะท่าน ท่านใดสนใจปิดตากนกข้างรายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน550 บาทนะคะวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะคะศิษย์ทอสร้างถวายค่ะท่าน รายการนี้นะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระเปิมนะคะท่าน พระเปิมนะคะกรุลำพูนนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะ กันน้ำด้วยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เนื้อดินนะคะ กรุลำพูนค่ะขอแบ่งปันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ500 บาทของท่านรายการนี้นะคะ พระเปิมค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ สวยค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่าน รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน เป็นเลี่ยมลายฉลุลายไทยงดงามเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะ ตัวทอมีตัวทอใต้ฐานด้วยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ตัวทอใต้ฐานนะคะ รายการนี้พร้อมเลี่ยมของท่าน500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ คุณท่านดูเนื้อองค์พระค่ะเก่าเดิมเลยนะคะ เนี่ยท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ400 บาทพร้อมส่งของท่าน เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ท่านดูด้านหลังนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ วัดระฆังนะคะท่าน สวยมากๆค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 นะคะ หมายเลข 9 นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะท่าน ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะท่านเป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดตาหลวงปู่ไข่400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ หมายเลข 10 นะคะท่านวันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะ พิมพ์ใหญ่ของท่าน เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีค่ะ ได้รับรางวัลที่1นะคะ ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ นี่ค่ะสวยตรงตามรูปเลยนะคะ มารับชมองค์พระพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน พระรอดรายการนี้นะคะ นี่ค่ะท่านองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะท่านพระรอดรายการนี้นะคะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่850 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 850 บาทนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ นี่ค่ะท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ850 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11ค่ะท่าน หมายเลข 11 รายการนี้นะคะ เป็นพระซุ้มกรอของท่านกรุวัดบรมธาตุจังหวัด กำแพงเพชรนะคะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีด้วยนะคะ ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคุณท่านได้รับรางวัลนะคะ พระซุ้มกอนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สวยตรงตามรูปแน่นอนของท่าน ขอแบ่งปันที่850 บาทเท่านั้นนะคะ850 บาทพร้อมส่งค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ พระซุ้มกอรายการนี้นะคะท่าน กำแพงเพชรนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านกรุนะคะ เนื้อดินนะคะท่าน ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่850 บาทเท่านั้นเลยนะคะ850 บาทค่ะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พระซุ้มกอนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปด้วยเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะคะท่าน ปิดตามหาเสน่ห์องค์นี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะนี่ค่ะท่านเลี่ยมเป็นเนื้อผงเกสรนะคะเลี่ยมกรอบฝังเพชรแบบนี้เลยค่ะ องค์เล็กๆแบบนี้นะคะเป็นปิดตานะคะพิมพ์มหาเสน่ห์ค่ะท่าน เนื้อสวยนะคะสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะท่าน750บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเช่นกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะท่านคนละเนื้อกันนะคะ องค์นี้นะคะคุณท่านขอแบ่งปันที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะมหาเสน่ห์นะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน พิมพ์นี้เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์เหมือนกันนะคะสนใจองค์ไหนรีบปิดให้ทันกันนะคะ เนื้อผงเกสรนะคะท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะวันนี้มีมาให้ชมกันค่ะท่าน ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15นะคะท่าน หมายเลข15รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ วัดตะโกของท่านอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ719นะคะรายการนี้นะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะท่านดวงตาจมูกนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านพ่อรวยนะคะท่านใดลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญนี้สวยมากๆของท่านไม่ควรพลาดนะคะเลี่ยมกรอบผ่าขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะเหรียญนี้ขอเปิดแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นนะคะ700บาทพร้อมส่งของท่านเป็นรุ่นชนะจนนะคะปี2556ค่ะ ด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะท่านเนื้อลงยาสีเขียวด้วยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะท่าน เป็นปี 2559 นะคะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศค่ะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงพ่อรวยรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน 700 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ พ่อรวยเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญลงยานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหนุมานเดินดินนะคะของหลวงปู่สวงค่ะ วัดไผ่พัฒนานะคะตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะท่าน หนุมานรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทค่ะท่าน นี่ค่ะใต้ฐานนะคะจะอักขระไว้ว่าหลวงปู่สวงนะคะ พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะท่านหนุมานนะคะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะ เทวดาเดินดินนะคะ ของหลวงปู่สวงนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ พิมพ์ปลดหนี้ของท่านวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพนะคะ ปี 2521 ถึง 2523 ค่ะ พิมพ์ปลดหนี้รายการนี้ขอแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน 550 บาทเท่านั้นค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พิมพ์ปลดหนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ รายการนี้นะคะ 550 บาทเท่านั้นนะท่าน 550 บาทปิดให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่1องค์ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นยอดขุนพลนะคะท่านองค์นี้เป็นขออภัยด้วยนะคะ เป็นท่ากระดานนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าของท่านเป็นเนื้อชินนะคะ ท่ากระดานนะคะ องค์สภาพผิวพระนะคะท่านเก่าเดิมเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ถ้ากระดานรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 500 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ เนื้อลงยานะท่านสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นรุ่นไตรมาสปี 59 รวยรวยรวยนะท่าน3รวยเลยนะคะ เหรียญลงยารายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทนะท่านปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะท่านวัดช้างให้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบองค์สีทองแบบนี้เลยนะท่าน สวยงามมากเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะ ท่านใดสนใจหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รายการนี้นะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะคุณท่านเนื้อเมฆพัดนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเมฆพัดนะคะ ปิดตาค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อที่แน่ชัดนะคะท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ เนื้อเมฆพัดนะคะ ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองของท่าน500บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ วันนี้แบ่งปันเลยนะคะที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณท่านดูแผ่นทองนะคะ คราบทองนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ 089-192-7153 ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ